เกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์นะครับทะเบียนรถเลขสิบสาม ทะเบียนรถเลขสิบสามนะครับ เชื่อกันว่าเป็นเลขอุบัติเหตุนะครับตามสถิติแล้ว ทะเบียนเลขสิบสามมักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่เสมอนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีพวกรอยขีดข่วนเกิดขึ้นนะครับตามหลักโหราศาสตร์นั้นก็คือหนึ่ง สามนะครับผมแผลผ่าแผลเจาะนะครับผมก็เลย เชื่อมโยงกับรถยนต์การขับนั้นมักจะเกิดรอยขีดข่วนเกิดอุบัติเหตุที่อยู่เสมอนะครับแต่ในข้อดีนะครับของเลขสิบสามนั้นผู้ขับนั้นจะเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนั้นทำให้ตัวเองนั้นเก่งนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งอยู่เสมอนะครับในเรื่องของงานปกครองก็เก่งเช่นเดียวกันนะครับครับ ส่วนอาชีพถูกโฉลกนะครับของเลขสิบสามนั้นก็คืองานที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าติดต่อเจรจานะครับ งานอาชีพ ค้นคว้าวิจัยต่างๆนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับทะเบียนรถเลขสิบสามนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ